เฮ้ย สวัสดี
สวัสดี
สวัสดียัง
สวัสดีสิ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าฮะ
วันนี้พบกับพวกเราบอลบอย Channel
วู้ฮู้
วู้ฮู้
ไงเรา
วู้ฮู้วันนี้ อยากแพ้ตั้ง 5-0 ว่ะ
โอ้โห
โอ้อยากให้พวกมึงเยี่ยมหน้ากูอ่ะ
โอ้ย
โอ้แต่เนี่ยเตะไป5 นาทีแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อโทษทีอย่าไปบอกเขาสิ อย่าไปบอกเขาสิ
นี่แหละวงการมายา
เออ
เออ
โอ้เกมกูเนี่ยกูบุกอยู่
เออ
เอาพูดก่อนเลยตอนเนี้ย
ทำไม
เจอกับทีมอะไร
วันนี้เจอเบรนท์ฟอร์ด
เอ้ยผมเนี่ยไปผ่าเบนซ์มาแล้วเรียบร้อย
ไอ้
เฮ้ยเป็นไง
เฮ้ย
3-1
เฮ้ย
โอ้ยังโดนยิง 3-0 3-0 ไม่เหรอ
3-1 3-1 3-1
อันนั้นกู
เอาเหรออ๋อมึงโดนเหรอ
โดนกูโดน
เออมันโดนเริ่มต้นฤดูกาลเลยนัดแรก
เดี๋ยวดูกู
เฮ้ย
เดี๋ยวดูกูอยากโดนสัก 5-0 ว่ะ
โอ
เอ้ย
้ ย
มีอะไรก็ใส่ให้ไม่หมดนะ
แต่นัดเนี่ยบอกเลยว่าโดลงด้วย
เฮ้ยโดนลงโจ
ลงเป็นตัวจริงด้วย
line up เป็นไงบ้าง line up ดู
อ่ะที่กูเห็นนะอ่ะกูเห็นตอนนี้เลยนะ
เออ
อ่ะกูเห็นโดฝั่งนู้นเลยฝั่งขวากูเห็นดาโลฝั่งขวา
อ่ะ อืม
แล้วกูเห็นเตเลสลงมาแทนลูกชอเนี่ย
อ่ะ
ไอ้ดำๆนี่ใครวะ
น่าจะไอ้ดำ
อ๋ออีลังกา
เฮ้ย
นี่มีแม็กโทมิเนจับบอลอยู่เนี่ย
ไม่ต้องพากตาม
มีเฟสด้วย
เออ
นี่ดาโลเติมมาแล้ว
อ่ะ
เออ
เบอร์20ดาโล
โกก็ DKR แหละคงไม่เฮนเดอร์สันหรอก
มา
เอาคำถามต่อไปเลย เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยตัวไหนน่ากลัวที่สุด
อีวานโทนี่
กองกลาง
กองหน้า
อ๋อ
มึงรู้จักหญิงมันเนี่ย
เอาตรงไม่รู้จักเลย
อีวานโทนี่จำไว้ว่าคนนี้ไม่น่ายิงเราหรอก
อืม
มันเก่งทุกทีมแหละยกเว้นแมนยู
เฮ้ย
อยากโดนสัก 5-0 ว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
อยากโดนใบแดงว่ะ
มึงคนดีจริงๆเลย
อยากต่อให้ เล่นสัก 9 ตัวพอ
อืม
แต่พักโดนจริง กูเขินเลย
นั่งหงอยแบบวันนั้นอีก
เฮ้ยวันไหนนายชนะนี่นายพูดได้นี่
เอางี้เหรอ
เออ
โจ้
เอางี้ดีกว่า ถ้าแพ้จะโดนอะไร
แพ้เดี๋ยวกูวิดพื้น20แล้วกันโอเค
เฮ้ยเฮ้ย
แหม
กูก็กลัวเหมือนกัน
ตั้งง่ายๆไป
ตรงกูก็กลัวเหมือนกัน
หนอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนเขาบุกกูทั้งเกมเลย
มึงเห็นนี่ไหมมึงเห็น
โอ้ตาย
เฮ้ย
แป้งไหม
ทำอะไรวะ
มึงอยากหัวขาวไหม
โอ้
โอ้โห ไอ้เหี้ย
มึงรู้จักนี่เปล่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์ไอ้เหี้ย
อะไรวะ อ้าวแต่ถ้ามึงโดนเนี่ยหัวทองเป็นหัวขาวนะ
เฮ้ย
มึงกลายเป็นเซงโงคุเลย <laughs> กูบอกเลยล่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาไง จะเอาใช่ไหมจะเอาแป้งใช่ไหม
คือกูต้องเบนฟอร์ด
เออต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
เออมึงต้อง เป็นบอร์ดหรือจะรอให้กูเจอกับมึงอ่ะลิเวอร์พูลอ่ะ
เอ้ยไอ้50เฮ้ย
เอออย่าพูดเลยกู ไอ้เหี้ยเล่นไม่เป็นทรงไอ้สัส
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอะไรเนี่ยโอ้ยขอโทษทีเมื่อ
เอ้ยเอา โทษโทษโทษ
กี้มันลุ้นอยู่เมื่อกี้ลุ้นอยู่
ช็อตนี้นะครับตอนนาทีที่8
เออ นาที8 นะไปหาดูเอานะ
นะครับ เบรนท์ฟอร์ดมันจุกกระจิกกระจุกกระจักนี่
เออ
เออ
แบบยังงง
บอกแล้วมันสู้เราไม่ได้ไอ้ไม่ใช่เรา
เออ
เราไหนอะ
กู
มึงสิ
มึงคนเดียวเลย
มึงแพ้มึงไม่ต้องพูด
มึงเอาก่อนเลยไหม
อยากโดนจังเลยป่ะ
เอ้ย
ขอสัก5-0ป่ะ
เฮ้ยมันไม่ให้กูพูดหรอเพื่อน
เออ
มึงแพ้
ก็เออกูรู้
เออ
โอ้ย
เราไปรอดูเกม ตอนช่วง นี้แหละ
แต่สรุป
ที่เห็นตากูลอยๆ
กูดูอยู่
ดูอยู่
พวกกูดูอยู่กูกำลังลุ้นอยู่โอเคเดี๋ยวเจอกัน
อ่ะ
ไป
ไป
จบแล้วครึ่งแรก
ไม่อยากจะพูด
แม่
อืม
โอ้
โอ้ย
อี
อาการ
หวาดเสียวไหมกูถามจริงหวาดเสียวไหมหวาดเสียวไหม
เออ
กูนี่นั่งลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย
เอาจริงนะนั่งเก้าอี้นี้เหมือนอะไรวะนั่ง roller coaster
ฮะ
เฮ้ย
ไอสัตว์ไม่รู้จะม้วนไปทางไหน
โอ้
บางทีก็เอียงบางทีก็ขวา
เอาจริงนะ เห็นข้อผิดพลาดของแมนยูโคตรเยอะเยอะแบบ เฮ้ยเล่นบอลเปล่าวะหรือว่ารออะไรรอโดนเหรอ
รอปลดโค้ด
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
<laughs> ปลดอีกแล้วเหรอ
ให้กูพูดไหมให้กูลบรู้สึกเนี่ย45 นาทีเนี่ย
เอาความรู้สึกเลยอ่ะ
อย่าเลย
ให้กูบอกนะถึงกูรักยังไงนะแต่กูขอด่าเนี่ย
อืม อ่ะ
มึงเป็นเหี้ยอะไร
<laughs>
แม็กเฟสอีกแล้ว
เออ
นี่กูเหนื่อยนะเนี่ย
วันเดอร์เบกอีกแล้ว
มึงคิดบ้างหรือเปล่ามึงคิดว่าคนดูเขาด่าจนเหนื่อยไหม
ไม่เอาลง เออ
เดอะเบคเนี่ยให้ลงเหอะ
ให้ลงเถอะให้ลงเถอะนะครึ่งหลังเนี่ย
กูขอ
อ่ะตอนนี้ผมเดาไว้ว่าอันนี้คือถ่ายแบบเรียวนะเพราะว่า
เลียวเลย
ครึ่งแรกใช่ไหมเปิดครึ่ง จบครึ่งแรกแล้วเราก็มาคุย
อืม
ครึ่งหลังเนี่ยผมบอกเลยนะต้องเปลี่ยนคาวานี่นะลงมา คาวานี่ลงมาวันเดอร์แบ็กต้องลงแล้วลง
โอ้
อย่าให้เหมือนนัดที่แล้วนะเฮียอันนี้พูดเลย
ลงมาเอาไม่รวมทดเวลาไอ้เหี้ยได้4 นาทีนะ
เออ
<laughs> ทดเวลาเท่าไหร่นะทดเวลา
แล้วมีการเขียนอวยด้วยโอ้ฟาเดเบกลง50 นัดแล้ว
เฮ้ยเท่
แต่ลงรวมกัน60 นาที
เออ
ยังไม่ได้เกมหนึ่งเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มึงลงทีละนาทีมึงเก็บแต้มหรือไง ไอ้เหี้ย
จังหวะแบบที่เห็นนะคือแมนยูเวลาแบบว่าโดนบอลเปลี่ยนฝั่งโดนบอลเปลี่ยนฝั่ง จะลงมาไม่ทัน จะลงแบบคือเวลาเล่นอ่ะมันจะเหมือนขบวนรถไฟเว้ย
อืม
ใช่ไหมถ้าดูหลายๆทีมนะอย่างลิเวอร์พูลคือตัวไหนที่อยู่แถบนั้นอ่ะเขาก็จะ
อ่า
sprint ลงมารับเลยแต่เนี่ยแมนยูอ่ะ
อืม
เฮ้ยมึงอยู่ฝั่งนู้นเหรอมึงมารับฝั่งนี้หน่อย
เออ
<laughs> มันเป็นงี้เลยจริง
บางทีกูคิดว่าเล่นหลังหนึ่งด้วยนะ แล้วแบ็คสองตัว
ๆเออ
เออกูงงเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยแล้วแบบ
เซนเตอร์กูหายไปตัวหนึ่งอ่ะ
จังหวะบุกๆอะอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
อืม
ไอสัตว์จะให้เขาลงมา ไอ้เหี้ยแล้วตัวฝั่งมึงทำไมมึงไม่เทไปไอสัตว์
กู บอกเลยนะถ้ารู้การเนี้ยเดคอาย้ายกูไม่แปลกใจเลยนะ
อืม
กูให้ย้ายทั้งทีมเลยอ่ะกูใช้ทีมสำรองเลยเหี้ยไม่ได้ต่อนะกูอาย
เอาละพูดเรื่องเปิดมุมหน่อยแล้วกันเปิดมุมไอ้เหี้ยน่าเกลียดมากครับนะทีมใหญ่กู มีโอกาสแค่4 ครั้ง
อืม
4 ครั้ง4
สี่ครั้ง
ครั้งถ้วนด้วยเฮีย
ใช่เอาเมื่อก่อนเลยนะคือลูกเตะมุมนี่คือเขาเรียกว่าแมนยูอาจจะไม่ได้แบบจุดแข็ง
เออ
อืม
แต่ก็ทำประตูได้
อ่า หวือหวาแน่นอนอ่ะดูรู้สึกหวือหวา
เออ
ก็ยังมีกองหลังตัวเติมมงนี่กูยังทำประตูจากลูกโหม่งไม่ได้เลย
แน่นอนอ่ะ อ่า เออ
เนี่ยอาหารจริง
อันนี้เปิดมาไม่ว่านะเปิดมา
โอ้หลุด
หลุด ไม่มีตรงกรอบด้วยไอ้เหี้ยไม่มีแบบว่าเล่นเล่นในกรอบเขตโทษได้ด้วย
ใช่ คือ เหมือนมึงซ้อมกับเบรนท์ฟอร์ดมาเมื่อกี้มึงเปิดให้เข้าหัวกองหลังเขาอย่างเดียวเลย
แล้วเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีโอกาส8 ครั้ง
อืม
8 ครั้งนะแต่4 ครั้งใน8 ครั้งเนี่ยคือลุ้นประตู
เออ
อืม
เข้ากรอบนะ
เข้ากรอบ
DKR เซฟหลายลูกนะ
ไอ้วันนี้เดคอาเนี่ย
แมนออฟแมตช์นะ
ห้อยพระอะไรมาวะ
โอ้ลุก
เอาจริงเอาจริงนะที่ดูเมื่อกี้เนี่ยเหมือนแมนยูไม่ได้เจอกับเบรนท์ฟอร์ด
เจออะไรวะ
เหมือนเจอกับบาร์ซ่า
โอ
โอ้โห้
ยเจอตอนเนี้ยเหมือนบาร์ซ่าทุกทีม
เอ
กูพูดเลย
อ โอ้ยไอ้เหี้ยมึงจะเทียบกับบาซ่าไม่ได้อะ
ไม่เทียบกับบาร์ซ่าในยุคที่ทุกๆยุคที่
บาซ่า
peak ๆอ่ะ
เออ
แมนยูจะเป็นรองเสมอ
ใช่ใช่
แต่เนี้ยคือมันทีมที่มันเล็กนะเว้ย
อืม ทีมเล็ก
ทีมเล็กมากเลยแหละ
อย่าลืมว่านี่เบรนท์ฟอร์ดคือน้องใหม่นะ
อ่า
เออ
อันดับดีแต่คุณก็ต้องเล่นให้มันแบบโอ้ไว้ลายหน่อยดิไว้ลาย
สมสมหน่อยดิเออ
ความน่ากลัวของเบรนท์ฟอร์ดคือเวลาเล่นกับทีมใหญ่เนี่ยแม่งเล่นดุ
หน่อย อ่า
ดุมาก
ซึ่งเอาอันนี้มันไม่แปลกไปเพราะมันเป็นทีมน้องใหม่น้องใหม่มันจะ
มันไม่แปลก
อ่า
เป็นอย่างเงี้ยเกือบทุกปีเลยที่มันจะกดทีมใหญ่อ่ะ
อ่า
คือถ้าจะกดทีมใหญ่ได้คือตรงต้องไล่เตะอ่ะ
เขาเรียกว่าบอลยังไม่รู้ทาง
อืม
บอลยังไม่รู้ทางกัน
จะบอกว่าไม่รู้ทางเลยก็ไม่ได้ มึงก็ต้องแบบมี
ก็ศึกษาหน่อยวะ
ความไว้ลายอ่ะเออมึ
เออศึกษาเขาหน่อยว่าคู่แข่ง
งใช่
ไอ้เหี้ยมึงคือยูไนเต็ดนะเว้ยไอ้
เล่นยังไงวะ
เออ
เหี้ย
เออ
มึงแบบพอแมนซีขึ้นมาแล้วมึงลงมาแทนเลยเหรอมันก็ไม่ใช่ปะวะ
เออ
เอาจริงผมว่าอันนี้
คือ
พูดพูดแบบว่าในความรู้สึกว่าถ้าเป็นแฟนแมนยูนะอึดอัดอะโคตรอึดอัดอะ
โห บอกแล้วเหมือนเล่น roller coaster
มันแบบ
<laughs> ทุกเกม
ไอ้นั่น มันจะมีความรู้สึกหนึ่งที่เวลาดูบอลแล้วมันเซ็งมันไม่ได้เซ็งแบบว่าโอ้ยเฮียอะไรอย่างงี้นะแต่มัน
อืม
มันอั้นๆนะ
เออมันอั้นมันอั้นจริงๆบอลมันอั้นแบบ
เอาจริง เหมือนว่าถ้าเป็นคนแฟนแมนยูเนี่ยคุณรู้สึกว่าไอ้เนี่ยเราผ่านมา20กว่าเกมจะจบลีกแล้วเนี่ย
อ่า
เรายังไม่มีแบบแผนเป็นของตัวเองเลย
เออ
ลองสังเกตทุกคนถ้าคุณดูบอลอ่ะคุณจะรู้สึกว่าแมนยูแม่งไม่มีแบบแผนกับทีมอื่นแม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดก็ยังมีแผนของเขา
อืม
แต่เนี่ยแมนยูเหมือนลงมาเล่นแบบสนามเช่าอ่ะ
แฟนบางคนนี่พูดเลยนะบอกว่าไปดู <laughs> ไปดู ทีมอื่นดีกว่าเออ
ไฮไลท์เออดูไฮไลท์ดีกว่า
บางทีดูไฮไลท์อะยังชื่นใจกว่าดูอะ
ใช่ คือแบบตอนนี้แมนยูเจอใครก็คือ ทีมใหญ่หมด
เออ ไอ้เหี้ยก็ไม่
Big Four ทุกทีม
มันจะเถียงอึ๊บแล้วก็ไอ้เหี้ยมัน
มันก็จริงอ่ะ
ก็จริงอ่ะไอ้เหี้ย
ก็ต้องเนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใช้กองกลางคู่นี้อยู่
อืม
อ่า
ในเมื่อแบบ มันไม่มีประสิทธิผลอ่ะ
อ่า
เออ
อันนี้ผมรู้สึกว่าผมเศร้านะ
เอ้ยเอาจริงเวลาเราคุย
แต่ถามว่าเลิกเชียร์ได้ไหมก็เลิกไม่ได้จริงว่ะ
เออเอาจริงนะเวลาเราคุยกันน่ะเวลาเราดูบอลนะเรากลางสุดแล้วนะเรากลางเลยดูเลยว่าไอ้ทีมนี้เล่นดีก็ดีนะไอ้เหี้ยก็เหี้ยนะ
ใช่ใช่ ถึงจะตอนต้นคลิปว่าจะแซวก็เถอะแต่ว่าเอาจริงผมรู้ว่าฟอร์มผมตอนเนี้ยทีมผมตอนเนี้ยเป็นยังไงผมสู้พวกแม่ไม่ได้นะเอาจริง
เออ เออ
ผมสู้พวกแม่ไม่ได้เลยคือแบบทีมเขาแบบโอเค
ถ้าจะได้กว่านี้นะ มันต้องมีการแบบว่าวิ่งแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ที่แบบเป็นขบวนกว่านี้
อืม
เออลงมาเป็นแบบ ไม่ใช่แบบให้ตัวไกลวิ่งลงมาอย่างเงี้ยตายแล้วเวลาได้บอลนะแมนยูจะเป็นอย่างนี้พอได้บอลตัวหนึ่งปุ๊บ
ใช่
จะรอ
อืม
รอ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 คุยอะไรก็ไม่รู้
ใช่ รออะไรก็ไม่รู้
<laughs> เออแล้วแบบ พอบอลผ่านหน้าอย่างเงี้ยแบบอย่างเมื่อกี้เลยล่าสุดเลยผ่านหน้าบูโน่มาปุ๊บแมทโทมิเน่ยืนอยู่ข้างบูโน่ยืนทำไม
อืม
ยืนทำไมทันที่ไอ้เหี้ยมึงวิ่งไปดิไอ้เหี้ยที่โล่งไปล้านเอเคอร์ไอ้เหี้ย
หาช่องให้เพื่อนหน่อยไม่ต้อง
อืม
marking ขนาดนั้นนี่
มึงเอาจริงเด็กป .4 ก็เห็นช่องจริงกายกายดิไอ้เหี้ยฝั่งหนึ่งแม่งแบบแม่งโล่งโจ้งเลยอะ
ใช่
เออ
แบบโล่งมากอะ ไปเถอะไอ้เหี้ยยังไงเพื่อนมึงก็
แล้ว
อืม
วิ่งไปเติมมึง
จะว่าเฟสแบบ ผมเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องสรีระกับกองกลางมากนะ
อืม
อ่า
เห็นยิ่งเห็นเฟสตัวเล็กอะ แล้วเจอกองกลางแบบทีมอื่นๆตัวสูงๆเงี้ยเราสู้ไม่ได้แต่ว่าผมมันนึกถึงอีกคนนึงของเชลซีคือกองเต้
มัน จะใหญ่อะ
เออ
นั่นก็เล็กเหมือนกัน
ทำไมเออเล็กเหมือนกันอะทำไมเขาถึงว่าสามารถแบบ ยืนระยะให้ทีมแบบได้ดีมากอะ
เฟสมันข้อเสียคือลูกกลางอากาศลูกกลางอากาศคือไม่ได้เลย
แล้วก็มีลูกหนึ่ง first touch
<laughs> เฮ้ย
<laughs> ผมเข้าใจใช่ไหมว่า
สัมผัสแรก
first touch คืออะไร
ไอ้เหี้ย
คือจังหวะแรกคุณจับและลั่นนั่นคือจบแล้วนะ
มึงถ้ามึงพูดว่า first touch ปั๊บเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ไม่น่าเป็นนักบอลเลยสัตว์จริง
คือผมก็สงสัยว่าเล่นกับทีมชาติบราซิลเนี่ยเหมือนร่างทองเลยนะ
เล่นได้ไง เออ
เออ
เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่ามีคาซิเมโร่คอยรับนี่กูต้องซื้อคาซิเมโร่มาอีกทีมหนึ่งเหรอตัวหนึ่งเหรอ
อืม มา มาคอยตันไว้ให้เหรออะไรเงี้ย
เออ เป็นถึงจะเล่นได้เหรอ
แต่ถามว่าถ้าจังหวะแรกเฟสทำได้แล้วไปจังหวะต่อไปอ่ะ
อืม
ผมว่าก็ยังน่ากลัวนะยังได้อยู่นะ
อย่าง บางครั้งเนี่ยเฟสจับจังหวะแรกแล้วเล่นได้เลยซ้ายเขาทรงพลังนะในความคิดผมอะแต่ส่วนใหญ่ออกไปทาง
อ่า อ่า
อันแรกมากกว่า
<laughs> ก็ ต้องลุ้นอ่ะ
ก็ต้องลุ้นอีก45 นาทีก็ไม่รู้ละบอลกลมๆมัน
เออ ผมว่าครึ่งหลังลังนิกน่าจะ
ปรับเปลี่ยนบ้างแหละ
น่าจะเปลี่ยนตอนนาที70 80อะ
นี่ นี่คิดว่าน่าจะให้แน่นก่อนให้แน่นให้แน่นช่วงกลางกับหลังมากกว่านี้
เผลอๆผมกลัวว่าจะเล่นรับด้วยในความคิดผมเพราะเมื่อกี้เห็นวอร์มมาแล้วฟิลโจนกับไอ้นี่แม็กควาย
ใช่ไง ใช่ใช่ใช่
อืม
น่าจะเล่นหลัง5แล้วตอนนี้
น่าจะปรับมาว่าให้น่าจะยุบกลางมาสักหน่อยเนาะปึ๊บแล้วก็ดึงหน้าลงลงเป็นหน้าตัก
จะเล่นแบบแผนเชลซีเหรอ5ตัว
นะ
อ่า <laughs> เออวิงแบ็กเลยเฮีย
กองหลัง3กองหลัง3วิงแบ็กเลย
จะเล่นแบบกองหลังอาร์เซนอลป่ะตอนเหลือ10 คนเนี่ยห้าตัวอย่างเงี้ยป่ะ
แต่ยอมรับเลยว่านั้นโอเคเลย
โอ้โหแต่วันนั้นโอ้มึงอย่าพูดเรื่องเก่าไอ้เฮียพูดแล้วขึ้นไอ้สัตว์
เฮ้ย ขึ้นแทน
เศร้าเหรอเศร้าเหรอ
จ่อยอยู่ <laughs> จ่อยอยู่คนเดียวเลยเฮีย
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครึ่งหลังนะ
ใช่ใช่
อ่า
และที่สำคัญนะขอฝากผู้สนับสนุนของพวกเราด้วย
อ่าครับผม
มั่นคงปลอดภัยโพลิ88ครับ
จะขึ้นสักตรงอ่ะแถวๆนี้แหละ
อ่ะตัวแถวนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยครับ
ไม่รู้กูขยับกูดูทรงแล้วน่าจะแปะแทนหน้ากูอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันต่อครึ่งหลัง
เออ
ว้าว
ไป
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมคู่แมนยูและเบรนท์ฟอร์ดจบเกมไปที่แมนยูชนะ 3-1 นะครับและนี่ก็คือ
ครับ
<laughs> ขาวมาเจียวเหี้ย
ไอ้เหี้ย จะบอกว่าครึ่งหลัง ไอ้ครึ่งแรกอะที่ผ่านมาถือว่าไม่ได้พูด
ก็ถือว่ากูด่าไปเยอะ
<laughs> เออถือว่าด่าไปเยอะแล้วก็
ก็ถือว่าด่าแล้วมีเขาเรียกว่ามีการเรียนรู้
อะไรที่พูดผิดไปก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยกราบเลย
<laughs> ชนะไป
<laughs> เฮียครึ่งหลังแม่งบอลหนังคนละม้วนอะ
ถือว่าเล่นดีนะ
อย่าเรียกว่าถือว่าเล่นดีดีเลย
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเก็บแรงไว้เพื่อตรงนี้นะ
อันเนี้ย ตอนแรกอะเข้าใจว่าคือเหมือนเราแหย่เล่นว่าเอ้ยเพราะว่าเชียร์ลิเวอร์ด้วยแหละก็เลยแหย่เล่นประมาณว่าเฮ้ยทีมเก็บแรงไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยไอ้เฮียแม่งเรื่องจริงว่ะ
<laughs>
แม่งเรื่องจริง ครึ่งหลังเนี่ยแม่งวิ่งแบบคนละแบบกับครึ่งแรกเลย
คือดูมีแบบแผนนะ
เออ
คือมีแบบแผนนะแบบโอเคเลย
ไม่ตกใจอ่ะ ลูกแรกมาไอ้เฮียลูกสองมาติด
อีลังกายิงปุ๊บ อ่ะกินวูดต่อเลย
<laughs> เออ
แล้วก็มาเปลี่ยนมาแรดฟอร์ด
เออ
ก็ได้
เออดิ
ก็ถือว่า เอาจริงก็ยังด่าอยู่ในแบบเรื่องรายละเอียดของเกมอะไรเงี้ยก็ยังมีให้ด่าอยู่แมนยูนะก็ยังไม่ละเอียดอ่ะ
อ๋อเออ นิดนิดหน่อยนิดหน่อยก็ อย่างว่ากลางของแมนยูเนี่ย
กลาง ก็ถือว่ายกระดับได้ขึ้นมาในครึ่งหลังเพราะว่าแม็กโทกับแม็กโท
ใช่ เหมือนรู้แล้วว่าอ๋อจุดบอดของทีมอะอยู่ตรงเนี้ยรังนิกนะน่าจะแบบว่าไปหลังอะไรนะไปเข้าห้องแต่งตัว
กำชับ กำชับกองกลางไว้
กำชับแล้วว่าแบบไอ้เหี้ยมันพวกมึงมันไม่ได้แล้วมึงเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วตอนถ่ายบอลตอนครึ่งแรกอะเอาจริงนะ แม่งแบบแม่งคนละแบบเหมือนมึงยกทีมเนี้ยออกไอ้ทีมแรกออกทั้งทีมอะแล้วเปลี่ยนทีมใหม่ลงไปอะ แต่ละคนเขาเริ่มแบบว่าพอได้บอลแล้ว เหมือนว่ามีบทบาทมากขึ้น เออในครึ่งหลังไอ้ที่ครึ่งหลังแม่งเปลี่ยนเยอะจริง
มี ก็ต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ก็ ไม่ละเอียดเลยดีกว่า คือมีจังหวะที่จะได้ประตูในครึ่งแรกเยอะมาก
อ่า
แต่ครึ่งหลังก็สามารถทำได้ตีไข่แตก
ใช่
ได้แต่ว่าก็มาช้าไป ก็ต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดก็สู้นะก็ถือว่าทำให้ฮือจับอยู่นะ
อืม โอ้โหเฮียหน้าอย่างขาวไอ้สัส
โอ้วอกเลย
กูตกใจ ไอ้เฮียเล่นกูซะยับเลย
<laughs> ก็ต้องบอกแหละว่าวันนี้ก็แมนยูก็ได้3แต้มแต่อยู่ที่7นะเพราะว่าสเปอร์ชนะ
นี่จบคะแนน เท่ากับลิเวอร์พูลเลย
ใช่เหรอ
3-1ว่าวะถ้าจำไม่ผิด
เอ้ย ลิเวอร์พูล 3-0 นี่
1-1-1มีหนึ่งเออ
3-1 เหรอใช่เหรอ ก็ถือว่าใช่นะ
ใช่แม่งยิงนำด้วย
แต่กูโดนอ่ะกูก็เสียวโดนแหละ ก็ต้องบอกว่า
ที่จริงแมนยูเนี่ยลูกสี่ต้องมาด้วยนะ
<laughs> ไม่อยากพูดกูไม่อยากพูดเลย
<laughs> บูโน่ จะเอาไฮไลท์
บูโน่กูนึกถึงเวลเบกเข้ามาเลยปุ๊บ
<laughs>
แต่ชิปคืนโกซะงั้น
นั่นไงเฮียขอไฮไลท์สักลูกนึง นานๆทีมันจะได้ยิง
ไฮไลท์เนี่ยเมื่อกี้ไฮไลท์เต็มเลย <laughs> กูบอกให้
เออ
โอ้
ก็เป็นว่า แมนยูนะฮะได้3แต้มนี้ไปครอง
ใช่ ก็ดีใจหน่อยเว้ยวู้ วู้
ครับก็อย่าลืมนะฮะเรามีผู้สนับสนุนด้วย
อ่า
มั่นคงปลอดภัย @poli88 ครับ
ตามนั้น
อ๋ออันนี้เดี๋ยวที่มันหายไปเพราะ <laughs> สปอนเซอร์
อ๋อมึงเป็นสปอนเซอร์แล้ว
มีตอนต้องพูด
อ๋อโอเค
เออ
ก็มีประมาณนี้นะครับ
ใช่ใช่
อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง
บอลบอย Channel นะครับ ก็มีอะไรสงสัยก็ทักมาได้
แล้วก็
ไม่ใช่ทักนะ
คอมเมนต์ถามได้ใต้ล่างได้นะครับ
คอมเมนต์
สำหรับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ